และปริมาณเงินพวกนี้มันเพิ่มเพิ่มลดลดเองได้เหรอครับ หรือมีใครคุม
มีคนคุมค่ะ หลักๆก็คือธนาคารกลางหรือธปทบ้านเรานี่แหละ เขาจะใช้สิ่งที่เรียกว่านโยบายการเงินเป็นเครื่องมือ
นโยบายการเงิน
ค่ะ เครื่องมือที่สำคัญที่สุดเลย และเราได้ยินบ่อยๆ ก็คือ อัตราดอกเบี้ยนโยบาย
อ๋อ การขึ้นลงดอกเบี้ยที่เราได้ยินในข่าวนั่นเอง
ใช่เลยค่ะ ถ้าธปทอยากกระตุ้นเศรษฐกิจ อยากให้คนใช้เงินลงทุนเยอะๆ ก็อาจจะลดดอกเบี้ย ต้นทุนกู้ยืมถูกลง คนก็กล้ากู้กล้าใช้จ่าย ปริมาณเงินในระบบก็จะเพิ่ม
ครับ
แต่ถ้าแบบว่าเศรษฐกิจเริ่มร้อนแรงไป เงินเฟ้อเริ่มสูง อยากจะชะลอ ก็อาจจะขึ้นดอกเบี้ยทำให้คนกู้แพงขึ้น ชะลอการใช้จ่ายลง ปริมาณเงินก็จะลดลงค่ะ
เหมือนปรับก๊อกน้ำเลยนะครับ อยากให้ไหลแรงไหลค่อย
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นการบริหารจัดการให้เศรษฐกิจมันสมดุล ไม่เหวี่ยงไปมามากเกินไป นอกจากดอกเบี้ยก็อาจจะมีเครื่องมืออื่นบ้าง เช่นซื้อขายพันธบัตรหรือที่เรียกว่า คิว อี คิว ที แต่ดอกเบี้ยนี่คือตัวหลักเลย
ชัดเจนครับ